สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนแลงๆพบพ้อกับบ่าวดาวบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับเราคือเก่า มื้อนี้ก็หากะมาแต่ในเมืองพี่น้อง หากะมาแต่ในเมือง มาแต่ในเมืองก็นี่แหละ พ่อแม่แล้วก็มาหว่านปุ๋ยพอดีเห็นเพิ่นหว่านปุ๋ยจุดแจ๊ด หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สิดำอีกไร่นี่ก็ถือว่า แล้วแหละ แล้วแต่ไร่ดำหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากะเราก็เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยงัวเรียบร้อยเลยปล่อยงัวกินพร้อมอีกพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นเป็นอะไรมันลกบ่ได้เลยเด้ นี่ก็ยังสูบน้ำมันดำน้ำห้วยบ่แม่นสิแห้งเบิดแล้วบ่ สูบน้ำดำเท่าแม่น <laughs> น้ำห้วยเบิดจนเก็บปลาสันปาดโตโหดขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> ก่อนอื่นมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มาขอขอบใจ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุปถัมภ์ว่าแล้วก็เพิ่นอุปถัมภ์ เฮา และก็ และก็ ชื่อได้สองสองสองสาวพาม่วน เทพพิทักษ์ อ้ายเฮาเองพู้นน่ะ อุปถัมภ์ผู้ละหนึ่งร้อยเหรียญ ซอยเพิ่นโอนเพิ่นฝากมาให้นะแต่ต่างประเทศ แม่ป้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นฝากมาให้ คนละหนึ่งร้อยเหรียญจั่งใดก็ขอบใจหลายๆ โอเคพี่น้องเอ้ยตอนค่ำๆ
หนักเรียมาก
ไปโรงเรียนนี่ก็เสียเงินอีกสามร้อยเปลี่ยนยางรถพี่น้องเอ้ยรถเฮาไปเมืองบัดนี้โอ้ย เกือบมาบ่ฮอด
เจ้าจะเอาอะไร
ทำงานโอ
เนาะ อืม อะไรนะมันหายยังหายยัง อืมว่ะ อืมก็บอก เขาพาเปลี่ยน พาเปลี่ยนละ ไม่ยัง ก็เอาเงินหามา ให้พอเบื่อเบื่อสัตว์ ทำเงินยากเลยเฮ้ย เบิ่แหละ
แรงๆตะกะเฮาก็เรียบร้อยเบิดเลยพี่น้องเอ้ยงัวจัดให้เรียบร้อย เสร็จเบิดกูตาตาหนึ่งก็เรียบร้อยมันตายเบิดแล้ว ยังเหลือแต่สองตาน้อยๆอยู่ทั้งเทิงว่าสิเป็นอะไรแหละ สองตาน้อยๆโอเค <laughs> เว้าบ่จบซ้ำพี่น้องเอ้ยตอนกันแลงๆเนี่ยแบตก็เบิดแล้วก็พอดีลงดำนานำเพิ่นยามแลงๆฮักกับเขามาฮอดเฮือน เข้ามาฮอดเฮือนแล้วก็เลยสิมาขอบใจอีกเอาใหม่พี่น้องเอ้ยขอบใจ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ซอยให้ ซอยให้ครอบครัวเฮาเองพี่น้องแบบว่าแต่ก่อนก็ ดิ้นรนหาแบบ ทำงานรับจ้างพวกดำไร่ดำนาเฮาก็ไปอยู่ประจำก็คือ เฮ็ดทุกอย่างนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ เฮ็ดให้ครอบครัวหรือว่าเฮ็ดให้ถ้าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นก็ เมื่อยน้อยลงเมื่อยน้อยลงในการ ดิ้นรนพี่น้องแต่ก่อนนะมันก็ มันก็บ่แนวนี้เนาะพี่น้อง มันก็บ่แนวนี้นี่ก็มีเพิ่น ซอยเหลือแบบว่าอุปถัมภ์หั้นแหละ อุปถัมภ์มาให้พอได้ใช้ได้จ่ายเฮ็ดให้ เพิ่นได้พัก ได้พักหลายหลายกว่าเก่าอะไรก็เพิ่นได้พักผ่อนหลายกว่าเก่าก็คือเพิ่นก็บ่ได้ไปอันนั้น บ่ได้ไปรับจ้างบ่ได้ไปอันนั้นก็คือได้พักผ่อนเพิ่นก็อายุหลายแล้วก็ให้เพิ่นพักพี่น้องเอ้ย นี่ก็เงินทุกๆทุกกีบหรือทุกบาทที่ ที่เพิ่นให้มาก็คือที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละ เฮาก็บ่ได้เอาไปใช้แบบทะเลทลายหยังเด้อแบบว่าเฮาก็ มอบให้ทางแม่เพิ่นซื้อ ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อทุกอย่างอยู่ในครอบครัว ทุกอย่างอยู่ในครอบครัวนั่นแหละ ก็คือเฮาบ่ได้เอาไปทะเลทลายหยังให้มอบให้เพิ่นเบิดแต่ว่า มอบให้เพิ่น เป็นคนบริหารซื้อกินในครอบครัวนั่นแหละ แต่ก็หลายคนที่เพิ่นสุกยู่ซอยดันเฮามาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกๆพู้นแหละแต่เฮาก็บ่ได้ลืมบุญคุณเด้อเฮายังจื้อเบิด จื้อเบิดซุคนที่ซอย และคนที่เฮาบ่เคยลืมก็คือลาบ่าวเฮาเองแหละพี่น้องเพิ่นเป็นคน เพิ่นเป็นคนซอย ซอยปั้น ซอยอันนี้เฮาขึ้นมาคือนับหนึ่งเริ่มแรกกับเพิ่นเป็นคนซอยมาก็คือบ่าวฝั่งลาวหรือว่าบ่าวบอย เพิ่นซอยอันนั้นเฮา เฮาก็บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นบ่ว่า บ่เคยลืมเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างถ้าเฮานะเฮายอมเบิดทุกอย่างเพราะว่า คือซอยเวียกซอยงานเพิ่นก็ซอยเบิดทุกอย่างนั่นแหละ เพราะว่าหนึ่งก็คือเพิ่นเป็นเสาเสาแรกที่เพิ่น เพิ่นเป็นคนพังก็คือพังเสาหั้นแหละ <laughs> ว่าตามที่ก็พังเสาคือ ต้นแรก เพิ่นซอยเฮา ก็เลยได้มีมื้อนี้เฮาก็บ่เคยลืม บ่เคยลืมเพิ่น ซอยได้ ซอยหยังได้แม่นซอยได้เบิด ซอยเบิดทุกอย่างที่ซอยได้เฮาก็ได้ โดยเหือโดยแฮงของเฮาเองถือว่าเฮาบ่มีนั่นดอกเสือซอยด้วยเหือโดยแฮงของเฮา ຊ່ອຍເຮົາມາຕັ້ງແຕ່ນັບໜຶ່ງ ຕັ້งแต่นับหนึ่ง นับหนึ่งพู้นแหละ เฮาก็บ่มีหยังตอบแทน มีแต่คำว่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกๆท่านนั้นจงมีสุขภาพแข็งแรง อย่ามีโรคมีภัย ขอให้อยู่ดีมีแรง ให้ประสบผลสำเร็จทุกการงานการเงิน เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ บ่ว่าแต่ผู้เพิ่นอุปถัมภ์แต่เบิดขอบใจเบิดสุผู้สุคนแหละที่คอยกดไลค์คอยเป็นกำลังใจให้บ่าวดาวพี่น้องเอ้ย คอยเป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวบ้านๆคนนี้ที่แต่ก่อนที่บ่มีความหวังเลยว่าบ่มีความหวังว่าสิเฮ็ดให้ครอบครัวทางแม่เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดแบบว่าสิเฮ็ดแนวใดให้เพิ่นเมื่อยน้อยลง มีแต่ตั้งความหวังว่าสิได้ไปทำงานต่างประเทศ ก็คือประเทศไทยนั่นแหละ ต่างประเทศคือประเทศไทย แต่สุดท้ายก็เราได้มาสร้างช่อง YouTube ขึ้น และก็มีหลายคนที่มาช่วยเชียร์ช่วยดันช่วยเป็นกำลังใจช่วยเบิดทุกอย่างช่วยเบิดทุกอย่างบ่ว่าทุกๆคนได้ช่วยเราได้ช่วยเบิดทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นกำลังใจให้เราก็ได้ช่วยคือกัน คอมเมนต์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ทุกๆคนที่ได้เข้ามาร่วมในช่อง YouTube ของเราได้คอมเมนต์ช่อง YouTube ของเราก็คือเป็นกำลังใจให้เราจนมาฮอดคุมื้อนี้ จนมาฮอดทุกมื้อนี้ก็ยังมีหลายคนที่ยังเป็นกำลังใจคือเก่าและยังฮักแพง แต่ว่าเฮาก็ยังฮักแพงเบิดสุผู้ทุกคนฮักแพงเบิดสุผู้ทุกคนคือเก่า ขอบใจทุกๆทุกๆอย่างที่เสียสละให้เฮาแบบว่าบ่ว่าสิเป็นเบิ่งคลิปเฮาก็คือเบิ่งคลิปเฮาก็ต้องเปลืองเน็ตเปลืองนั่นเปลืองนี่แต่ว่าเพิ่นก็ยังยังเฮ็ดยังยังทำแบบว่ายังเพิ่นเอิ้นว่ายังเสียสละว่าแล้วก็ได้ ยังเสียสละให้ <coughs> เฮาก็บ่มีหยังหลายมีแต่ขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็เงินเพิ่นก็ให้มาเพิ่นก็ให้มาทางบ่าวบอยหนึ่งคนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ทางบ่าวบอยแหน่แล้วก็มื้อนี้ก็ไปเอาทางสองสองสาวข้าวม่วนคืออ้ายอ้ายเทพเพิ่นฝากมานำอ้ายเทพเพิ่นก็ให้เฮาหนึ่งร้อยแม่ป้าทาง ยู เอส เอ นี่เด้นี่ก็ เงินทางมานำบ่าวบอยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมานำบ่าวบอย ใบหนึ่งพันก็คือกับซอจ่อย และเฮาก็ทอนนำซอจ่อย ทอนให้เพิ่นสามร้อยก็เลยเอาใบพันมา นี่ก็สิเป็นเงินหนึ่งร้อยเหรียญสิได้อยู่ เก้าแสนปลายๆแหละแต่ว่าปลายนะเฮาก็ให้อ้ายอ้ายไอเทพ ปลายอยู่ประมาณแปดเก้าพันแหละหรือสิบพันนี่แหละเฮาก็เลยให้เพิ่นเลยเฮาก็เอาแต่เก้าแสนมานี่ นี่ละ นี่แหละเงินส่วนนี้ก็ สิเฮ็ดให้ เฒ่าแม่เฒ่าพ่อเพิ่นเมื่อยเมื่อยน้อยลงก็คือเพิ่นเพิ่นสิบ่เมื่อยคือเก่าหั้นนะ เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นก็ หาทุกอย่างก็คือแบบว่า เฮายังเรียนอยู่แม่นบ่ เฮายังเรียนอยู่ตอนนั้นก็ โอ้ยเฮาบ่ต้องห่วงโลด ผ่านหลายอย่าง เข้าในการเรียนนี่สิบกว่าปีสำหรับการ เสียเงินในการเรียนพี่น้องแต่ว่า ก็บ่ก็บ่เสียดายเพราะว่าเฮาก็เรียนรู้เฮาก็รู้จักหยังหลายอย่างอยู่ในการร่ำเรียน อ่านได้เขียนเป็น และก็หลังจากเฮาเรียนจบแล้วก็ คิดว่าสิบ่มีมื้อนี้นะสิบ่มีมื้อที่ว่า มีผู้ใจ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้เฮาให้ครอบครัวเฮา เมื่อยน้อยลงหั้นแหละคือที่เฮาเว้าเมื่อยน้อยลง นี่แหละสิเป็นเงินอยู่ล้านเอ่อเก้าแสนกับหนึ่งพัน หนึ่งพันก็อยู่สามแสน สามแสนก็สิอยู่ เพิ่นให้มาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนี่ก็สิประมาณ จักแสนเนาะเจ็ดร้อยเนาะ เจ็ดร้อย แสนเท่าไหร่ สองแสนสิบพันแม่นแล้ว สองแสนสิบพันเจ็ดร้อยนะ สองแสนสิบพันนี่แหละอยู่นี่แหละมื้ออื่นอยากสิเอาให้เท่าแม่ มื้ออื่นอยากสิเอาให้เพิ่น นี่เนาะ นี่ นี่คือน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดี จังได๋ก็ผู้ที่เคยซอยเฮาก็เฮาบ่ได้ลืมเด้อเฮาบ่ได้ลืมเฮา บ่ได้ลืมแต่บ่มีหยังตอบแทนก็มีแต่สิอัดคลิปอิหยังให้ได้เบิ่ง ได้เบิ่งได้ชมนำกันนั่นล่ะ ผู้ใดที่ยังคอยเป็นกำลังใจคอยสุกยุหรือว่าซอยเชียร์ซอยดันเฮา เฮาก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เฮ็ดให้ผู้บ่าวบ้านๆคนหนึ่ง บ่ได้ไปอั่น บ่ได้ไปเร่ร่อนบ่ได้ไปเร่ร่อนอยู่ พู้นแหละ อยู่ทางประเทศไทย บ่ได้ไป บ้านเพิ่นเมือง อันนั้นก็ได้อยู่บ้านกับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ ก็ดีใจหลายดีใจ ดีใจที่ มีคน และเพิ่นซอยเชียร์ซอยดันตั้งแต่เริ่มมาแล้วฮะคือเฮาเว้ามา ก็บ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเฮาเว้าหยังบ่ม่วนหรือว่าผิดพลาดประการใด กับคำเว้าคำจาก็เฮาก็ขอโทษไว้ขอโทษขออภัยไว้หลายๆขอโทษไว้หลายๆเว้าบ่ถูกหูหรือว่าบ่ม่วนก็ได้จั่งใดก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้แหละพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะอ่ามื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยมาเว้า มาเว้าให้ฟังว่าแบบว่าบางคนเพิ่นก็ส่งมาแบบว่าเพิ่นว่าย้านเอาไปเล่นทะเลทลายแต่สำหรับเราบ่มีเด้อบอกเลยบ่มีว่าสิไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อนั่นซื้อนี่บ่มีดอกแต่คือกินเราก็กินด้วยแบบว่า เงินที่ตัวเองหาก็คือ เงินตัวเองหามาก็บ่ได้กินหลายดอกดำน้อยดำร้อยดำได้เท่านี้แหละเพราะว่าเงินทุกบาทเราก็รู้ว่าเพื่อสิได้มาเพื่อสิได้มาก็ต้องเสียเหือทำงานแม่นบ่เราก็เข้าใจบ่ว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาหลายแล้วจั่งใดก็ขอบใจผู้ที่เพิ่นเสียสละ เสียสละ ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนที่ยังติดตามเด้อบ๊ายบาย